สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงนะทุกคนแบบปลอดภาษีกันด้วยนะสำหรับตัวนี้มาจากกรุงศรีนะครับดอกเบี้ยที่เขาโฆษณาไว้หน้าเว็บไซต์ก็คือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและไม่เสียภาษีได้ดอกเต็มวันนี้จะมาลองคำนวณให้ว่าถ้าเราฝากเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเราจะได้ดอกเบี้ยรวมทั้งหมดกี่บาทกันแต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ก็เป็นพระคุณยิ่งยิ่งนะทุกคนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผม สำหรับตัวนี้นะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ของกรุงศรีนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก็สามารถเข้าไปดูอ่า reference กันได้เลยนะครับเขาโฆษณาว่าปลอดภาษีจ้ะดอกเบี้ยสูงฝากขั้นต่ำนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนี่คือฝากทุกเดือนนะเดือนละห้าร้อยนะครับสะดวกตั้งโอนอัตโนมัติผ่าน เค เอ็ม เอ ได้แสดงว่าตั้งโอนอัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชันของกรุงศรีได้นะครับเขาบอกว่าเป็นการสร้างวินัยการออมเพื่อเป้าหมายในอนาคตรับดอกเบี้ยสูงไม่ต้องจ่ายภาษีคือเล่าเรื่องภาษีนิดนึงปกตินะครับถ้าเราได้ดอกเบี้ยมานะครับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยถ้าสมมุติดอกเบี้ยเงินฝากต่อปีเกิน สองหมื่น บาทอันนั้นน่ะต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากแต่ตัวนี้ปลอดภาษีนะครับก็เหมือนกับเป็นนโยบายให้เอ่อเกิดวินัยทางการออมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องฝากเป็นก้อนใหญ่สามารถทยอยฝากได้เป็นรายเดือนในจำนวนการฝากที่เท่าๆกันทุกเดือนความหมายคือถ้าตัดสินใจจะฝากกี่บาทครั้งแรกเดือนต่อๆไปก็ต้องฝากเท่าๆกันนั่นเองนะทุกคนต่อมานี่โปรโมชั่นของเขานะครับพิเศษเลือกรับนะครับสำหรับนะฮะผู้เปิดบัญชีเงินฝาก ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือนและสมัครใช้บริการตั้งโอนล่วงหน้านะครับผ่าน เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอปและตัดบัญชีสำเร็จระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ ธันวาคม หกหก รับไปเลยนะครับอ่า Starbucks e คูปอง สองร้อย บาทหรือ Shopee นะครับ e คูปอง สองร้อย บาทก็ก็จริงๆก็เหมือนเหมือนเราได้กำไรมาเลย สองร้อย นะสมมติคุณฝาก ห้าร้อย เนี่ยนะครับแล้วมีการตัดผ่านแอปเนี่ยเดือนละ ห้าร้อย ห้าร้อย เอ้ยคุณได้เลยหรือเปล่าอ่าแต่อันนี้เงื่อนไขผมไม่มั่นใจนะว่าขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับแต่เขาบอกว่าประมาณนี้เท่าที่อ่านเงื่อนไขนะไม่รู้ว่าต้องฝากแบบห้าร้อยได้หรือเปล่านะพันหนึ่งได้หรือเปล่าอันนี้ต้องไปศึกษาอีกรอบนะทุกคน รายละเอียดบัญชีนะครับเขาบอกงี้ครับว่าแค่ฝากจำนวนเท่ากับจำนวนเงินที่เปิดบัญชีเป็นประจำทุกเดือนอ่ะโน้ตไว้ทุกคนเปิดเท่าไหร่นะครับต้องฝากเท่ากันห้าร้อยก็ต้องห้าร้อยไปตลอดพันหนึ่งก็ต้องพันหนึ่งไปตลอดเพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจนะครับก็ดูสถานะทางการเงินของเราให้ให้โอเคแล้วเอ้ยถ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆยี่สิบสี่เดือนหรือเอ่อยี่สิบสี่หรือสามสิบหกเดือนเนี่ยไหวนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทสูงสุดนะครับไม่เกินเนี่ยเขามีจำกัดนะครับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับยี่สิบสี่เดือนและ หนึ่ หมื่นหกพัน บาทสำหรับ สามสิบหก เดือนอ่าดังนั้นก็ขั้นต่ำคือ ห้าร้อย สูงสุดได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน กับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับดอกเบี้ยที่ได้ไม่เสียภาษีนะครับแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการฝากผ่าน เค เอ็ม เอ นะครับผ่อนผันในกรณีที่เราขาดส่งนะครับไม่เกินสองงวดตลอดระยะเวลาการฝากนะเอองั้นเราสามารถผิดนัดการเอ่อฝากได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่การชำระหนี้นะถ้าสมมุติเราฝากเอ่อไม่ฝากต่อเนื่องนะครับเกินสองเดือนขึ้นไปอันนั้นถึงจะเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยกลับมาแต่เงินต้นไม่ได้หายนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ฝากสองงวดปุ๊บยึดเงินฝากไปไม่ใช่นะทุกคนก็คืออัตราดอกเบี้ยถูกเปลี่ยนอาจจะน้อยลงนั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับมาดูกันสำหรับยี่สิบสี่เดือนนะทุกคนเอ่อ สองจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ฝากสามสิบหกเดือนจะได้ สองจุดหกศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้เยอะนะน่าสนใจนะทุกคนอัตราดอกเบี้ยยี่สิบสี่เดือนอ่าแล้วบวกเพิ่มนะทุกคนนี่เอ่อ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับก็คือเอ่อเทียบเท่ากับเงินฝากประจำยี่สิบสี่แล้วก็ตัวนี้มันพิเศษคือบวกจุดศูนย์ ศูนย์จุดแปดนะมันเลยได้เป็น สองจุดเจ็ดห้า นั่นเอง ส่วนสามสิบหกเดือนก็เทียบเท่าเงินฝากปกติแล้วก็บวกเพิ่ม ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะทุกคนและอัตราอ้างอิงตามประกาศดอกเบี้ยที่ใช้อยู่นะวันที่ฝากในแต่ละงวดเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยได้นะครับผม มาดูตารางกันคืออย่างนี้ ตัวนี้ผมพยายามหาข้อมูลไม่มั่นใจจริงๆว่าไอ้การที่เขาจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเขาจ่ายเป็นรายหกเดือนรายปีหรือรายเดือนนะครับอันนี้ไม่มั่นใจ อันที่สองไม่มั่นใจว่าไอ้ดอกเบี้ยที่ฝากนะครับฝากเสร็จแล้วมันเอามาทบกับเงินต้นหรือเปล่าสมมุติว่าบางที่ครับฝากประจำเขาจะมีคู่ฝากใช่ไหมบัญชีคู่ฝากได้ดอกเบี้ยมันจะโอนเข้าบัญชีคู่ฝากเพราะฉะนั้นไอ้เงินต้นมันจะเท่าเดิมนะครับแล้วเราฝากเข้าไปใหม่ก็จะเท่าเดิมไปเรื่อยๆเท่าเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าแต่ว่าถ้าสมมุติมันทบได้นะครับอัตราดอกเบี้ยนี้ตัวเลขที่ได้มันจะเปลี่ยนไปดังนั้นผมเลยทำตารางคำนวณมาให้สองตารางด้วยกันนะทุกคนสำหรับตารางแรกนะครับในกรณีที่อันนี้เดานะถ้าไม่มีอ่าถ้าแบบมีคู่ฝาก ก็คือดอกเบี้ยจะโอนเข้าอีกบัญชีหนึ่งนะครับเนี่ยเดือนที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมแล้วก็ศูนย์เอ่อ สองจุดเจ็ดห้านะครับคำนวณเริ่มต้นก็คือเอ่อยี่สิบสี่เดือนยี่สิบสี่เดือนก็ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบวันเจ็ดร้อยยี่สิบวันอัตราดอกเบี้ยนะครับที่จะได้นะสุดท้ายจะได้ก้อนนี้นะครับแล้วก็ลดหลั่งลงมานะทีละสามสิบ สามสิบ สามสิบวันอันนี้คำนวณแบบของผมนะถูกผิดไม่รู้ ทุกคนลองคอมเมนต์ดูแต่ฝากนึกนึกออกใช่ไหมถ้าสมมุติยี่สิบสี่เดือนเนี่ยเดือนแรกมันก็จะเป็นยี่สิบสี่เดือนเดือนที่สองมันจะเหลือยี่สิบสามถูกป่ะเดือนที่สี่ก็จะเหลือยี่สิบสองมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆจนถึงเดือนที่ยี่สิบสี่นะครับงวดที่ยี่สิบสี่มันก็จะเหลือแค่สามสิบวันสามสิบวันนี้ก็จะได้ประมาณเอ่อยี่สิบสองบาทนะครับถ้าเป็นดอก สองจุดเจ็ดห้า ในสามสิบวันนะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมีเงินนะทั้งหมดเนี้ยโดยที่ไม่ทบต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็จะมีเงินก้อนออกมานะครับตอนสุดท้ายก็อยู่ที่ สองแสนสี่ นะ สองแสนสี่ ส่วนถ้ามันทบให้นะครับหมายถึงว่า ฝากเดือนแรก หนึ่งหมื่น นะครับแล้วพอมีอัตราดอกเบี้ยออกมาแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกอีกว่าไม่รู้จ่ายเป็นรายเดือนหรือจ่ายเป็นรายปีถ้าจ่ายเป็นรายปีนะครับคำนวณมันจะคำนวณแปลกๆนะอ๋อทุกคนโทษทีตารางนี้ใช้ไม่ได้ตารางนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้คือผมคำนวณแบบเต็มนะครับหมายความว่าต้องครบเอ่อสองปีแล้วถึงจะเอามาบวกตรงนี้นะฮะเอออันนี้ตารางนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูเป็นตารางนี้แล้วกันนะก็สมมุติเอาไว้สมมุติเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันว่าได้ดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ในกรณีที่ไม่ทบต้นนะครับคือดอกเบี้ยโอนไปคู่ฝากเนาะอันนี้ใช้ไม่ได้นะอย่าไปดูนะทุกคนแต่โดยประมาณก็คือ หกพัน หกพันเจ็ดร้อย โดยโดยโดยประมาณนะครับผม เอ่อเหตุผลที่ใช้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนแรกคำนวณว่าได้เต็มปุ๊บแล้วก็เอามาบวกนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันต้องเป็นบวกสามสิบใช่ป่ะสามสิบตรงนี้เออแล้วมันจะทบกลับไปเออตัวเลขมันจะไม่ไม่ไม่ใช่ เจ็ดพัน มันอาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงเออน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นไงคลิปเราเลียวไหมมีทั้งแบบเตรียมมาผิดพลาดด้วยนะครับก็ประมาณนี้เล่าให้ฟังนะก็ลองคำนวณเล่นๆกันดูยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าจะค่อยสะสมความรู้เรื่องของการออมอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ถ้ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอยากให้รีวิวตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย